โอ้เศรษฐกิจไทยหาเครื่องยนต์ใหม่เจอแล้วหรือยัง เพราะเครื่องยนต์ที่สุดเด็ดเป็นพระเอกมาตลอดเวลาส่งออกของไทยตอนนี้เนี่ยสิบปีผ่านปรากฏว่าตอนนี้ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะฮะและพลังของเศรษฐกิจเครื่องส่งออกอาจจะใช้ต่อไปไม่ได้นานแล้วครับ ท่านผู้ชมครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยนะฮะซึ่งถ้าหากว่าใครจบเป็นนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าเคยเรียนตำรับตำราวิชาด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็พอจะมองออกว่าเวลาเขาจะวัดว่าเศรษฐกิจโต ทรงตัวถดถอยเนี่ยเขาก็จะดูว่าตกลงแล้วเนี่ยนะขนาดมูลค่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเพิ่มไหมก็จะวัดออกเป็นตัวเลขอะไร จี ดี พี ถูกไหมก็เป็น จี ดี พี ขึ้น จี ดี พี ลง จี ดี พี เสมอตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ไอ้ตัวเลข จี ดี พี ที่จะได้เนี่ยมันมาจากหลายเครื่องยนต์ส่งออกนำเข้า ภาคบริการ การใช้จ่ายภาครัฐ นโยบายภาษี นี่คือหลักๆในการที่ไปคิดคำนวณเป็นตัวเลข จี ดี พี นะครับทีนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าตอนนี้ไอ้เจ้าเครื่องยนต์ส่งออกของประเทศไทยเนี่ยนะตั้งแต่เปิดประเทศมาช่วงกว่าสามทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสมัยนั้นเนี่ยนะฮะภาคการส่งออกของไทยเนี่ยบางช่วงบางตอนก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าขนาดเศรษฐกิจประเทศไทย บางช่วงบางตอนก็ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ปรากฏว่าพอจับตัวเลขย้อนหลังกลับมาเทียบในปัจจุบันใจหายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะในช่วงแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสี่ เนี่ยการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยนะฮะตีมูลค่าเท่ากับ หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจประเทศไทย นะมีร้อยส่งออกเนี่ยทำรายได้ให้มีผลเศรษฐกิจไทยถึงหกสิบ บาทแล้วเห็นไหมฮะ หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือในช่วง สองพันห้า ถึง สองพันสิบสี่ เป็นอดีตที่สวยงามมากเลยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆถูกไหมฮะทีนี้ก็ปรากฏว่าในช่วง สิบ ปีตรงนั้นเนี่ยก็คือ สองพันห้า ถึง สองพันสิบสี่ เศรษฐกิจไทยขยายตัว สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย สิบ ปีซึ่งก็มันก็มาจากเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่มันโตถึง หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทีนี้ปรากฏว่าพอมาถึงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านไปท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเศรษฐกิจไทยโตเฉลี่ยเท่าไหร่ จากเคยโต สิบ ปีในช่วง สองพันห้า ถึง สองพันสิบสี่ ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีให้หลังมาเหลือแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ หายไปตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีผ่านมาเขาถึงบอกว่า สิบ ปีผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยอ่อนกำลังแรงลงเหมือนทำนายฝนฟ้าตกนะฮะและพอเศรษฐกิจเรา สิบ ปีผ่านมาโตเฉลี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ต่ำกว่าศักยภาพ สอง ต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหาก สาม ต่ำเฉลี่ยอย่างชนิดเดียวแบบว่าถ้าย้อนกลับไปตอนเปิดประเทศส่งออกใหม่ๆเราน่าจะต่ำกว่าในหลายกว่า สอง ทศวรรษที่ผ่านมาสวัสดีซ้ำหมายถึงตัวเลขเฉลี่ย ทีนี้พอตัวเลขเศรษฐกิจเฉลี่ยมันลดลงมันต้องมาจากเครื่องยนต์ตัวใดตัวหนึ่งที่ฉุดและลดลงนั่นก็คือส่งออกไทย กลายเป็นว่า สิบ ปีให้หลังเนี่ยภาคการส่งออกของประเทศไทยเทียบกับขนาดเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย หดลงมาเหลือแค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะจากเคยอยู่ตั้ง หกสิบสองจุดสาม เหลือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์ส่งออกประเทศไทยนาทีนี้ ถ้าไปถามนักเศรษฐศาสตร์ก็บอกปัญหาเชิงโครงสร้าง ฟังแล้วก็ต้องอธิบายต่อหาคุณไปถามต่อว่าตกลงปัญหาเชิงโครงสร้างให้ชาวบ้านเข้าใจกันหน่อยได้ไหมก็กลับมาตรงที่ว่าไอ้ปัญหาเชิงโครงสร้างก็หมายความว่าอุตสาหกรรมส่งออกสินค้าที่เราเคยทำได้ดีเนี่ยตอนนี้มันสู้เขาไม่ได้ มันอยู่ในโลกเก่าทั้งๆที่โลกใหม่เขาต้องการสินค้าใหม่อันนี้เคยทำวิเคราะห์มานานมากกลับไปดูในคลิปย้อนหลังคุยกับบัญชาได้ตลอดนะฮะก็เป็นว่าเราผลิตสินค้าแต่ในโลกเก่าทั้งๆที่ในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการสินค้าในโลกใหม่อันนี้อย่างแรกคือปัญหาเชิงโครงสร้างสองไอ้การแข่งขันในแต่ละปีของเราเนี่ยนะครับปัญหาสารพันเยอะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเงินบาทก็ดีบางช่วงบางปีบางตอนก็แข็งเอาบางทีก็อ่อนเอาซะดื้อแถมบางทีผันผวนชนิด วันหนึ่งอ่อนวันต่อมาแข็งวันต่อมาแข็งวันต่อมาอ่อนคุมยากมากนะครับประเด็นต่อมาคืออะไรครับต้นทุนแน่นอนครับค่าแรงค่าไฟฟ้าสารพัดสารเพมันขึ้นหมดตามภาวะของสถานะประเทศที่ยกระดับขึ้นไปเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางขึ้นไปสูงถูกไหมครับต่อมาอะไรฮะอ๋อประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ตามมาสิครับในการที่เขาก็เปิดส่งออกเป็นเหมือนกันนะฮะและฐานเขาก็ต่ำนะค่าจ้างเขาก็ต่ำต้นทุนเขาก็ต่ำนะครับเพราะ ฐานต่างๆก็ย้ายไปผลิตนอกประเทศไทยถูกไหมครับต่อมาอีกปัญหาสารพัดสารเพเช่นการกีดกันทางการค้าการส่งออกนะฮะเราเคยส่งออกนะกินเรียกได้ว่าส่งมากกว่านำเข้าได้เปรียบพวกประเทศที่พัฒนาแล้วทีนี้เขาก็กลับมาตอบโต้กับใช้สารพัดกีดกันทางทางการค้าไม่ว่าจะเป็นแบบภาษีขึ้นตรงๆหรือไม่ใช่ภาษีกีดกันเช่น จำกัดจำนวนโควต้าการส่งออกนี้เป็นต้นนะฮะไอ้พวกนี้เป็นปัญหามาอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าห่วงนะถ้าเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่มากๆอย่างเงี้ยโดยเฉพาะส่งออกเนี่ยมันตกจากหกสิบแล้วอันนี้มันเหลือห้าสิบแปดนั้นอีกสิบปีข้างหน้าถ้าสมมติอยู่ในอัตราอย่างนี้เนี่ยนะฮะดีไม่ดีต่ำต่ำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะกลายเป็นว่าเหลือครึ่งหนึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้จะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งในการที่จะดันเศรษฐกิจประเทศไทยมันจะไม่เกินมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอันนี้หมายถึงบวกอีกสิบปีถัดไปเนี่ยนะครับงั้นก็น่าจับตามองครับว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นกันอย่างไรนะฮะอ่ะงั้นถามท่านผู้ชม นะครับผมจะมีประโยคนึงแล้วถามท่านผู้ชมนะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้นะฮะ สภาพธุรกิจค้าขายในเมืองไทยนะฮะ มีกำลังซื้อแต่ไม่ซื้อ ไม่มีกำลังซื้อแต่อยากซื้อถามท่านผู้ชมครับว่าจริงหรือไม่จริงครับ